ครับสวัสดีครับช่วงบอกกล่าว เล่าแจ้งกับสน.เฉลิมชัยถึงดีนะครับช่วงก่อนที่ คุณครูจะเข้านอนนะครับก็มีข่าวดี เมื่อสักครู่นะครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3ของเรานะครับ นางภานิชาอินช้างท่านส่งโบรชัวร์เรื่องของการ ประกวดคลิปสั้นนะครับแล้วก็มีเงินรางวัล รวมๆแล้วก็ 200,000 กว่าบาทนะครับ ไปดูรายละเอียดนะครับ เป็นการประกวดคลิปสั้นความยาวไม่เกิน5นาทีนะครับ ของสพฐ.หรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานของเรานะครับ จดเบอร์โทรไว้ก่อนนะครับ สำหรับท่านที่สนใจ 022885795 นะครับ ก็ขอเชิญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสถานศึกษาข้าราชการครูนักเรียนระดับประถมศึกษาม.ต้นขยายโอกาส นะครับม.ปลาย ส่งคลิปสั้นประกวดประเภทองค์กรบุคคลและทีม สรุปว่ามีทั้งแบบ เป็นองค์กรก็ส่งได้นะครับเช่นในนามของโรงเรียน บุคคลก็คือส่วนตัวนะครับเดี่ยวๆนะครับหรือจะเป็นทีม นะ ทั้งประถมศึกษา มัธยมม.ปลายนะครับ หรือแม้แต่ข้าราชการครูเองนะครับหรือในนามของโรงเรียนก็ได้นะครับ ภายใต้หัวข้อการบริหารจัดการป้องกันและเสริมสร้างความปลอดภัย ข้อที่2นะครับการดำเนินงานส่งเสริมบูรณาการการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้านความปลอดภัยการดำเนิน วิถีชีวิตใหม่นะครับแหมชื่อยาวนะเรื่องของ New Normal นั่นเองนะครับ เรื่องที่3นะครับการสร้างสรรค์ การดำเนินวิถีชีวิตตามแนววิถีใหม่ New Normal ของนักเรียนนะครับ3หัวข้อนะครับ เปิดรับสมัครและส่งผลงานวันที่1ถึง15 เมษายน อีกไม่กี่เดือนนะครับ ผ่านช่องทางออนไลน์นะครับ แปลว่ารับสมัครแบบทางออนไลน์นะครับติดตามกันแล้วกันนะครับแล้วก็จะประกาศผลการประกวดวันที่ 28 มิถุนายน 2564 อย่าลืมนะครับชิงเงินรางวัลกว่า 200,000 บาท เอาเป็นว่า สงสัยสอบถามเบอร์โทรนี้เลยนะครับ 022885795 นะครับ เริ่มดำเนินการได้เลยนะครับพรุ่งนี้วางแผนเขียนสคริปต์ทำคลิปได้สงสัยสอบถามสน.เฉลิมชัยได้นะครับดูรายละเอียดด้านนี้เนาะด้านนี้นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะครับ